ก้มกราบสวัสดีครับวันนี้นะครับเราทีมงาน chaisoro ก็เรารู้กันอยู่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงาน chaisoro เฮ้ย ยีละคุณเนี่ยเฮียเดี๋ยวกูคุยก่อนเดี๋ยวมาพบพวกเราทีมงาน chaisoro นะครับวันนี้เรายังมีภารกิจให้ต้ายัดทำทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าไอ้ต้ากับยัดมันกลัวงูมากเราก็จะมาปลดล็อกความกลัวของพวกมันเพื่อที่จะได้ก้าวขึ้นมาเป็นราชันคอบบ้าแห่ง chaisoro เดี๋ยววันนี้พวกมึงฟังกูนะอย่าดื้อนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวกูจะคุมเอง
อ่ะ
เพราะกูแม่งเคยได้โดนคุมไอ้
อ่ะ
อืม
สัตว์เดี๋ยว
เออ
โอเค
ขอคุมมั่งแล้วกัน
รู้เรื่อง
โอเคอะ
ครับแป๊บนึงไอ้สัตว์นี่มันเสื้อกูเนี่ย
อะไร เออไอ้เหี้ยตัวใหญ่มากเลย
กูต้องใส่ เออใช่เนี่ยเสื้อมึงอยู่เนี่ยเนี่ยเสื้อมึงอยู่นี่
ตัวโคตรใหญ่สัส อ่ะแล้วมึงเอาไปใส่กับเหี้ยอะไร
เอาก็มึงเอาไปใส่ก่อนไหนที่กูก็ตามหาไอ้
เอากูจะไปรู้เหรอมันเขียนให้
เออ
เหี้ย
กู
เดี๋ยวเราเชิญในสองคนนั้นเข้ามาเลยดีกว่าอ่ามาไอ้ต้ายัด
นี่ครับ
อ๋ออ๋อ
มานี่เลย
อ๋ออ๋ออย่าเต้น
ไอ้ที่นั่นเหมือนขายเครื่องกรองน้ำไม่ได้เลย
มา
มา
ยืนตรงกลางเลยสองคน ยืนมันก็ยืนต่อเลย
เออ ไอ้คนนี้ไม่ใช่คน
เออ
ชอบมาหันตูดให้คนหนึ่ง
เออ
เออ เออชอบไง
ชอบนี่แขกรับเชิญมึงตบเครื่องเสียเลย
โอ้กูไม่สนหรอกไอสัตว์จะแขกจะเคิงเที่ยไหนกูตัดแม่งหมดเลย
คนจีนมันยังสอยมาแล้ว
เออ อ่ะเดี๋ยววันนี้กูจะมีภารกิจให้พวกมึงทำกันกูจะพาพวกมึงปลดล็อกความกลัวพวกมึงกลัวงูกันใช่ปะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวกูจะทำให้พวกมึงหายกลัว
เออ
ก็เนี่ยเดี๋ยวจะมีภารกิจให้พวกมึง
มึงเลิกโยกสักทีได้ไหมเนี่ย
มันเป็นสไตล์กู
เฮ้ย
หัวไปหมดเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
พิธีกร
กูจะมีภารกิจให้พวกมึงทำสี่ภารกิจภารกิจแรกให้พวกมึงใส่เสื้องู
เฮ้ยไป
เฮ้ย
เฮ้ยไหนบอกไม่กลัวไง
มาก่อนเออไหนบอกไม่กลัวไง
ฮะ เรื่องกลัวกับเรื่องไม่ชอบมันคนละเรื่องกัน แค่ไม่ชอบเฉยๆ
ภารกิจสองจับงู
ภารกิจสามพวกพี่ต้องดูลูกงู
ภารกิจสี่ดูคลิปงู
เฮ้ย เยี่ยมๆทั้งนั้นเลย
อ่า
ฝากด้วยต้า
เฮ้ยพี่ด้วย
ไม่กลัวกันใช่ไหม
งูนะ
เออ
ไม่ชอบเฉยๆ
ไม่ชอบอ่ะ
ไม่ถูกชะตา
อ่ะเดี๋ยวจะทำให้พวกมึงชอบเพื่อที่จะปลดล็อกความกลัวของพวกมึงด้วย
เออวันเนี้ย เออ
ปลดล็อกความกลัว
อ่าเพื่อที่จะได้ก้าวขึ้นมาเป็นราชันคอบบ้าแห่ง chaisoro นี่
นี่ ไง
นี่เป็นไง
โอ้ยล่ะโอ้ยล่ะ
เออ เออเป็นไง
อ่าเดี๋ยวเริ่มเริ่มพิธีกรรมแรกเลย
ภารกิจ
เฮ้ยภารกิจแรกเลย อ้าวมานี่ภารกิจแรก ใส่เสื้องู
แม้มีใช่คนโปรด ยังคนอื่นเขา
โอ้ยสบาย
อ่า
โอ้ นี่ไงเฮ้ยดูดูดูที่คอแม่งดีป่ะวะ
อ่านี่แค่ ภารกิจแรก
ไม่เคยจะมองฉันทั้งๆที่ฉันนั้นมองเธอ ไม่เคยจะสนใจว่ามีใครใกล้ๆเธอ ทุกครั้งที่ทักทายสุดท้ายฉันกลายเป็นภาพเบลอ
อ่าเอาไปใส่ซะ อ่ะ
เอาไปใช่
กูจะดูพวกมึง
เฮ้ยเห็นบอกว่าชอบใส่
ไปขนาดนั้น
โอพี พี นี่เดี๋ยวสั่งทำ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
หันไปทางอื่นสิ
เดี๋ยวมึงได้ดูแน่
ไอ้เหี้ย
กูจะดูซ้าย ไปดูฝั่งโน้นสิ
หันมาหันมาหันมา
ยืนให้มันยืนให้มันตั้งหาผ่าเผยหน่อย
มาเออ
เอาไอ้เหี้ย
ใส่ผิดฟัง
โอ้นึกว่ามีอะไรธรรมดามาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มันไม่มีลายอ่ะ
ใส่ผิดฟัง
ลายไปไหนอ่ะ
โดนตัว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 เลยเนี่ยใส่อย่างเงี้ยโดนตัวเลย ใส่อย่างงี้โดนใส่กลับด้านเนี่ยไอ้สัตว์ทอด
อ่ะ
โอเคใส่เสร็จแล้ว
ดูเพื่อน
มึงหันหน้าเข้าหากัน
เฮ้ยไม่อยู่กันเหรอไม่มองหน้ากัน
มองก้มต่ำๆหน่อย
รุ่นใหญ่ไงรุ่นใหญ่
ก้มต่ำหน่อยก้ม ไม่ใช่มึงมองนี่
ว่าสวยไหม
ไอ้ต้ามึงมองนี่ไอ้ยักษ์มองเสื้อมัน
เออก้ม
มองเสื้อมันเนี่ย
ลืมตาลืมตา
กำลังนึกอยู่
ลืมตาดิลืมตาดิไอ้เหี้ย
เออ
มันมันนี่พวกมันพวกมันไปเป็นเพื่อนสีกันอ่ะกอดกันก่อน
กอดกันกอดกันกอดกัน
อ่า
รักกันรักกัน
นี่ภารกิจแรกพวกเราให้
เก่งมากเลยลูกเก่งมากเลยหนูเก่งมากเลยหนู
มากดีมาก
อ่ะไปเดี๋ยวไปภารกิจต่อไปกันเลย
เป็นไรไม่ยืนคุยกันวะพี่
ไอ้เหี้ยนี่มันพ่นพิษตรงนี้วะเนี่ย
เฮ้ยเมิน
เฮ้ยเมินกัน
โอ้โหโคตรใจร้ายเลยหมาเมินกัน
ขยันเดินด้วยนะ
เยอะเยอะกันเยอะ ภารกิจที่แรกครับ ผ่านไปแล้วแรกผ่านไปแล้วภารกิจ
ที่แรกอ่ะ
นี่ภารกิจที่สองอ่าสำหรับวันนี้กูใช้พวกมึงจับงู เฮ้ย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 
นี่งูปลอม งูปลอม
รุ่นอะไร
ดูก่อน
เดี๋ยว ฟังให้จบก่อนสิ จะให้พวกมึงจับงูพวกเนี้ยใส่ถุง
เออ
ทั้งหมดหกตัว
ดูก่อน
อยากได้ไหม
มานี่มายืนตรงกลางนี่
มามา
เออก็มายืนรอนี่ดิไอ้ไตไปเลี้ยงไว้ไตมีทั้งหมดกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
อ่ะคนละสามตัว อ่าเดี๋ยวเอากระสอบให้มัน
นี่
เอาไปใส่งู
เหี้ย
อ่ะไปจับ
มันมีตัวนึงของจริงอ่ะที่ตายแล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ยนี่เรื่องตัวง่าย
ถือไว้ดิ
เฮ้ย
ถือไว้ได้แล้ว
ถือไว้
ถือไว้
โคตรเหมือนเลย
แต่จะโกงอีกเหี้ย
เออ
ลืมตา
จับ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  จะจับเองอย่ายื่นมายื่นมามันน่ากลัว
ใส่ไม่ต
อีกตัวนึง
อีกตัวนึงนี่ตรงนี้ลืมตาดิ
แล้ว
เนี่ยเนี่ย ดู ดูด้วยดิ
อีกตัวนึงอีกตัวนึง
เฮ้ยมันเลื้อยออกมาเลื้อยออกมามันเลื้อย
มาเร็วมา
เฮ้ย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 
เด็กไทย
เหี้ย โอ้เอาจับถุงมาเขียวออดเลย
ไปหาอะไรนะ
ชูให้กรรมการ
ไอ้เหี้ยกูช่วยกระตู้มันเนี่ย
มึงก็มีไม่ตู้มันอ่ะ กระตู้มันเนี่ย ไม่เอามาแล้ว ไอ้เหี้ย จะดึงอะไรนักหนา ไอ้สัตว์
เอาเก่งเอาเอาเก่ง
จะดึงอะไรนักหนาเอาเก่ง เอา
อ่าภารกิจที่สองก็ผ่านไปแล้วจับงูครบกันแล้วใช่ไหมคนละสามตัว
ครับ
อ่ะมึงดูได้ครบไหม
ครบไหมดูดิเออเผื่อรอดหนี
มาดู
โอ้ใจตอน
เปิดดูก่อนเปิดดูก่อนดูชื่อมุน
กูตกเลขต้านับให้หน่อย
นับของมึงเอง
ตกเลข
แค่นั้น
แค่สามตัวยังนับไม่ได้
เปิดเอาก้มลงไปดู
โอ้โห เหี้ย
เดี๋ยวมันเลื้อย
เปิดก่อนครบเปล่าเนี่ยไม่ยอมเลย
อะไร อยู่กันเองไอ้สัตว์
ไอ้ต้าครบป่ะเนี่ยครบครบก็ผ่านไปสองภารกิจแล้วเดี๋ยวเราไป
สองด่านแล้ว
ไปด่านไม่ผ่าน ผ่านไม่ได้เลยด่าน
พวกเราให้
ผ่าน นี่เนี่ย
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันเลยครับผมเฮ้ย ไม่ไปสิไปภารกิจต่อไปเลยครับผม
ภารกิจที่สามพวกพี่ต้องดูรูปงูแต่ไม่ใช่งูปลอมแล้วนะพี่เป็นงูจริงๆพวกพี่ต้องลืมตาดูอย่างน้อยห้าวิมีทั้งหมดสิบลูก ถ้าให้ภารกิจลุล่วงไปด้วยดีขอให้พวกพี่อยู่นิ่งๆนะอ่ะจัดการเลยครับ
ถือไว้
พี่พร้อมกันแล้วนะ
พร้อมพร้อมเร็ว
เอาอะไรมาพร้อม
เอาเร็ว
ถ้ากูบอกว่าไม่พร้อมล่ะ
ก็ต้องพร้อมเลยพี่
ไปงั้นเดี๋ยวไปเริ่มรูปแรกเลยลืมตาไว้นะพี่
ใกล้ใกล้ใกล้ลืมตานะครับลืมตานะครับ
ห้าวินะ
ไอ้เสื้อมันกระดุมไปไหนอะ
หนึ่งสองสาม
นี่ ใกล้ๆเลยใกล้ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เริ่มเริ่ม
ลืมตาดิ
นับด้วยนับ
มอง มองเลยพี่มองเลย
หนึ่ง
เนี่ยก็มองอยู่เนี่ย
มองมองรูป
สอง
โอ้ย
สิ
สาม
รู้อยู่เนี่ย
สี่
มองที่รูป
อย่าเหลมอย่างอื่นสิ
เอาไม้ใกล้มา เอาไม้ใต้ดูเลย
โอ้ ยตัด
สี่
เฮ้ยโอ้โห
ตาก่อนเร็วจะห้าแล้วเร็ว
ลืมเอาลืมไหมล่ะพี่
กูจะลืมทำเหี้ยอะไร
ห้า
ลืมดูเอาก็ดูไง
นับ เฮ้ยนับใหม่นับใหม่นับใหม่
ฮะ น้ำใหม่อ่า
นับใหม่
เออ
น้ำใหม่
นับใหม่
เอาใหม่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 
น้ำใหม่น้ำใหม่ สองสาม มอง
ตาเลือกตาเลือกตาเลือก
ตามึงไม่มองอ่ะมองอยู่ก็ลืมตาอยู่เนี่ย
สอง
สองแล้วสองแล้ว
สาม
อ่าสาม
สี่
เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นเข้ามาใกล้หน่อย
ห้า
ปีนร้านไหนเนี่ยชัดชิบหาย โอเค
อ่า
โอ
ลูกที่ส้อง
ปวดตาหมดแล้ว เฮ้ยอะไรอยู่
หน
มันจะแค่รูปงู
ึ่งสองสาม
ลืมตาเหี้ยเลย
เอาพี่พี่ยานลืมตาพี่
ลืมตา
โอ้โห เหี้ยเอามากี่ลูกเนี่ย
สิบสิบ
เอามาทำเหี้ยอะไรเยอะแยะ
เอาให้ดูหลายพันไงหลายพันเลยเนี่ยมีพันแบบตัวสั้นตัวยาวมีหลายพันก็จะได้
อ่า
เออ
สืบสวนดูว่ามีพิษหรือไม่มีพิษ
สืบสวนสืบสวนเหี้ยอะไร
สวนมึงไงเนี่ย
อ่ารูปที่สามไม่ดุตัวนี้น่ารัก
อ่า
อ่า
หนึ่งสองสาม
เยอะ ไอ้
ไอ้เหี้ย
ลืมตา
ว้ายเลื่อมเลย
ห้า
โอเคผ่านแล้ว
รูปที่สี่สาม
โอ้
แดกลูก
ดู
ข้ามหนูด้วยโอ้
ดู ดู
สอง
เอ้ยพี่ยัดมองอะไรอ่ะ
สาม
เฮ้ยดูมันกินหนูดูมันกินหนู
อ้าวห้าแล้วพี่รูปที่ห้าแล้วสาม
เยอะดิ
โอ้
เหี้ย
ดูไว้ลืมตา
ฝันร้ายแน่คืนนี้เหี้ย่
สี
โอ้ยไม่จ้องหน้ากู ไม่มีเสียง
สาม
อืมอุ้ยเจ็บแม่อาตาคอนด้า
อุ้ยเนี่ยดา
ยัดยัด
อาโกด้าพี่
คอนด้าเนี่ย
ว้ายเอาไปไกลๆ โอ้โห
ห้า
เลื่อมเลยปวดตาไปหมดแล้วจ้ะ
หนึ่งสองสาม
ครับโอ้โห
งูเขียวโอ้ยงูเขียวงูเขียวงูเขียว
ว้าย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 เหี้ยว้ายว้ายเหี้ยตาย เย้เก่งมาก
สาม
โอ
โอ้้
โอ
ย้
ย
ผมดูปากมันดิ
ไปไปไปคนไอ้เหี้ย
หนึ่งสองสาม
โอ้ยแม่งดูเขี้ยวมันดิโอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้ หนึ่ง
ดูตาไม่ดูที่ตาดูที่ตาเออ
ดูตา ดูตาอยู่ดูตาอยู่ตางู
เฮ้ยแม่ตางู
โอ้โห
ตามันฤาษี
ก็มาให้ตาดู
ไอ้เหี้ยอย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อ้าว
อ่ะลูกไหนลูกไหนแล้วน่ารัก
อ่ารูปซ้ายรูปซ้าย
เฮ้ยรูปเนี้ยกูบอกให้เลยนะ
เออ
เออ
กลัวโคตร
เออ
ได้พี่พี่เห็นพี่กลัวเอา
ๆอ่ะ อ่ะ
อ่ะ
รูปนี้ดูที่สุดแล้วหนึ่ง
กลัวแน่
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยเมียกูเลย
ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
กลัวงูอีกอะ
ไอ้ตายเอาเข้าไปใกล้
อืม
งูกับเมีย
อะไรนะครับใครเข้ามากูเตะเลย
เฮ้ย ตรงความ
ไอ้ไอ้เหี้ยมึงจะจับแบบได้เอง
มันเหมือน
ไอ้เหี้ย ไอ้บ้า
ด้วยพี่ก้อง
อย่าโดนเอง ไอ้บ้า
อ่าสรุปนะพวกเราให้
นี่เก่งมากเลยหนู
เดี๋ยวมอบทุนการศึกษา
เดี๋ยวไปภารกิจสุดท้ายกันเลยเรา
ไม่ได้ในบอกว่า
มาพี่ภารกิจสุดท้ายครับผมให้พวกพี่นั่งดูคลิปวิดีโองูและห้ามหลับตาถ้าพวกพี่หลับตานะให้พี่เดย์กับพี่ก้องเอาถาดฟาด
ดีเลย
โดนฟาด ดูก่อน
ตีให้กูตายไปเลย
ดูก่อน
จะได้ใจตายไปเลย
ดูก่อนเผื่อไหว
หมดล็อก
ล็อกนะเฮ้ยเอามือถือปิดเสียงยังไงเขาบอกว่าห้ามเข้ามือถืออ่ะไป
ห้ามเข้ามือถือ
ลงอย่างห้าม
โอเคค่อยว่ากัน
หนึ่งสองสามไป
เก้าอี้ตัวนี้แม่งแข็งยังวะ
ขา
มับก็ให้เออ
เฮ้ยลืมตา
ไปทาทาเลยพี่ก้อง
ลืมตา
ลืมตาลืมตา
ให้กูดูอะไรเนี่ยว้ายว้าย
พอแล้ว
ฉันโดนงูรัด ปล่อยให้ฉันนอนหลับตา
ดูดิโอ้ยโอ้ยสัตว์ โอ้ยมันเลย มันเลย เฮ้ยเอาขามันลงดิ เฮ้ย ยอมแล้ว ยอมแล้ว ตายแล้วตายตายแล้ว ดูดิ
เฮ้ยช่วยดูลุกจับเร็ว มันเลื้อยออกมาเหรอ
ไปพอแล้ว
งูมันเลื้อยออกมา มานี่นะโอเคนะมานี่นะโอเคโอเคโอเค อ่าโอเคโอเคดูคลิปไม่จบปะเนี่ยถือว่าให้สงสารกรี๊ดจนไม่มีเสียงนะเนี่ย
ยังไงถือว่า
ถือว่าให้ผ่าน
อ่ะเป็นไงบ้างพวกมึงวันนี้
ปลดล็อกไหมปลดล็อก
ปลดล็อกปลดล็อกความกลัวยัง
ปลดล็อกความกลัว
ปลดล็อกความกลัวยัง
ปลดล็อก
ขายเลยเนี่ยเขาจะใช้ออก
ไอ้ไอ้ไหนก็กลัวเอง
วันนี้ก็ปลดล็อกความกลัวให้พวกมึงได้แล้วสำหรับท่านผู้ชมที่อยากก้าวข้ามความกลัว และเป็นราชันคอบบ้าไม่ต้องพยายามแบบนี้เข้าเกม Free Fire เลยครับเพราะตอนนี้มีกิจกรรม Big Event Project คอบล่าศึกคอบล่าปล่อยสัญชาตญาณอสรพิษล้อมรอบไล่ล่าตามหาไอเทมแห่งคมเขี้ยวได้แล้ววันนี้โหลดเลยครับ Free Fire หรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผม
หรือกดที่เล้งเลยก็ได้ หิว
เข้าไปเล่นคอบบ้านี่ไม่ต้องมาดูงูน่ากลัวนี้ด้วยชวนกูเล่นเกมไปเลย
ใช่
คอบบ้าของเขาก็ไม่ได้น่ากลัวแบบนี้มา
ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกแค่นี้เองเรื่องแค่นี้กลัวทำไม
ไม่มีเชือกก็ไม่รัดนะ
อะไร
อะไรรัดแล้วนะไม่ได้รัดอะไรไอ้เหี้ยนี่แต่ละกางเกง
มึงดู
เอาดิ
มึงดู มึงดูอะไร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 ไม่กลัวแล้วเหรอไม่กลัวหรอ
ถ้ากูผ่านวิดีโอเหี้ยนั่นมาได้หน่อยเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นกูว่าไม่กลัวแล้ว
จริงนะจริงนะจริงนะไม่มีอะไร
ทีมงานทุกคนนะถ่ายเสร็จแล้วพวกพ็อปงูปลอมรูปงูเหี้ยอะไรทิ้งให้หมดเลยนะ
ทิ้งทำไม
เหี้ย
โอ้
หลายร้อยถึงพันเลยเนี่ย
เดี๋ยวเก็บวางไว้ข้างบนนี้แหละ
เออ
เอาที่วางเต็มงั้นเอาไปเก็บที่บ้านนะยัด
เออโอเค
เออเดี๋ยวกูย้ายออกจากบ้าน ทิ้งบ้านเลยเพื่อนราคาเป็นล้าน